สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันงา
โอ้สวัสดีครับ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 
เออมาเจอกันอีกแล้วครับเนี่ยสวัสดีครับนายแบบ อ่านายแบบนี่ครับ
ไม่เป็น ผมก็ไม่รู้จะยังไงนี่ลองถามเขาดูลองสัมภาษณ์วิธีตัดเขาดู
ครับทรงทรงนี้ทรงที่ยังไม่ได้ตัดนะครับทรงนี้
บอกเข้าไปอ่าดู
แล้วจะตัดทรงอะไรนายแบบ
อ่า อันนี้
ตัดรองทรงค่ะ
ตัดรองทรง
รองทรงต่ำ
รองทรงอะไรต่ำหรือสูง
ต่ำค่ะ
รองทรงต่ำ
แต่เราแต่
เรียนชั้นไหนเนี่ยของเราเรียนชั้นไหนอยู่
ตอนจะขึ้นมสองค่ะ
จะขึ้นมสองแต่ตอนนี้ปิดหรือไงรองทรงต่ำนี่จริงๆมสองตัดไม่ได้ใช่ไหมถ้าไปโรงเรียน
ค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออสัมภาษณ์ไปเอาที่นี่ดูวิธีตัดครับ
ครับ รองทรงต่ำนะครับผม
ครับ
ขั้นแรกรองทรงต่ำอาจารย์อ้อน
ผม <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะผมก็จะอธิบายไป
ก็อธิบายไปตามที่รู้แหละอาจารย์อ้อน
ตามที่รู้แหละครับ
มันผิดมั่งพลาดมั่งก็ขออภัยครับ
ผิดมั่งพลาดมั่งก็ขออภัย
ขอพระอภัยมณีครับ
อืม คือช่างอนาถาช่างอะไรก็เนี่ยบ้านแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันคือ
ช่างอนาถาครับนี่ฟันฟันรองนี่ใช้อะไร
ฟันปัตเตอร์เลียนก็ต้องจับเอาเนี่ย
ครับฟันรองนี่ก็
ถ้าลองทรงต่ำ
มันหลุดนะครับมันหัก
ถ้าลองทรงต่ำเอาแบบเอาเอาแบบเอาเอาที่ว่าเข้าใจง่ายคนคนเรียนรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ไม่เป็นไรแต่ผมจะบอกว่าเอาเบอร์หนึ่งนี่ใส่ก่อน
ครับ ครับเอาเบอร์หนึ่งเนาะ
แล้วก็ แล้วก็เปิดสวิตช์
ครับ
แล้วก็เอาหวีใหญ่นี่มากันไว้นี่
อีโต้
หวีโต้นี่
ครับ
ให้ให้เอาเบอร์หนึ่งนี่ไถขึ้นไปสองเซนสองเซนสามเซนตรงเนี้ย แล้วก็ไถสองเซนสองเซนแล้วก็เก็บรอบดูนะ
มันจะถึงสามเซนไหมอาจารย์อ้อน
ดูดูวิธีดูวิธีนี่ไถเบอร์หนึ่งละ
ครับมา ครับใช้เบอร์หนึ่ง
เอาตัวหวีใหญ่กันไว้แล้วก็ไถขึ้นไปอย่างนี้มันจะเป็นกี่เซนก็ไม่เป็นไรเนี่ยเพื่อให้เขามีเงากะเอา
ครับ กะเอาเนาะ กะเอาประมาณเอา
ครับ
อันนี้ประมาณ
พอเราได้แบบอย่างนี้ นี่สำหรับสำหรับคนนะที่ไม่เป็น แต่ว่าคนเป็นแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะขอโทษว่ามันหน้าหน้างานครูบาอาจารย์ผมก็มีเหมือนกันแต่
ขอโทษครูบาอาจารย์นะครับ อืม ครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนี้เราเวลาไปเจองานจริงแล้วมันจะไปเจอไอ้ปัญหาแต่ละปัญหาไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ปัญหาแต่ละปัญหาไม่เหมือนกัน
อันนี้ด้านหลังนะครับ
สองเซนนะฮะขึ้นแบบมันเนี่ยขึ้นไดอะแกรมมันเนี่ย ไถขึ้นไป
ขึ้นแบบนะครับเรียกว่าขึ้นแบบ
เป็นแบบมัน แบบเขาเรียกแผ่นเขียวพิมพ์เขียวแหละขึ้นพิมพ์เขียวไปก่อน
ครับแบบ ผมก็ไม่รู้เราจะได้อาแกรมเนี่ยมันจะใช่ไหมมันจะเป็นแบบหรือไม่แบบก็ไม่รู้นะ
อ๋อ คือมันเป็นช่างมันเรียนร่วมกันหมดแหละ
ครับเดี๋ยวจะมาว่ากันว่าเออบอกไดอะแกรมมันผิดนะครับเอาแบบก็แบบก็ว่ากันไปครับ
โอ้ อ๋อถ้าสมสมมติว่าโมเดลเนี่ยก็เป็นช่างยนต์ถ้าเป็นไดอะแกรมก็เป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเป็น
ตามนั้นจะได้เข้าใจ ครับ
planning ก็เป็นนักวิชาการ
ครับ
ถ้าเป็น เขาเรียกว่าช่างตัดผมนี่เขาเรียกว่า diagram planning modeling ได้หมดเลยครับ
ถ้าเป็นสสแล้วครับ สสล่ะ
ถ้าถ้าเรา
วิชาการ
ถ้าเราจะเป็นสสเนี่ยเราก็จะบอกว่าวาง
วางแผน
planning organizing mantunity ไปเลยครับมัน
ครับครับ
ผมไม่มีเงินผมก็พูดไปหรอกครับ
ครับ พูดไปอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
เอาฮาเอาอะไรมั่งครับเดี๋ยวบางคนก็มาว่าพูดผิดพูดถูกบางทีคนจะเอาไปใช้ประโยชน์ในสิ่งที่ผิดไงอาจารย์
นี่ครับ ถ้าจะเอาสิ่งที่ผิดไปใช้ประโยชน์ผมขอบอกไม่ให้เอานะครับ
อันไหนที่คุณคิดว่าผิดก็อย่าเอาไปนะครับผมอย่าเอาไป
อันไหนถูกผมให้เอา ครับ อันไหนไม่อันไหนไม่ถูกก็ไปเอาไป
ครับดูนายแบบนะครับนายแบบยังยิ้มนะครับนี่ครับ
ครับ นี่ครับขึ้นเสร็จแล้วทิ้งขึ้นพอเราขึ้นแผ่นนิ่งขึ้นแผนขึ้นพิมพ์เขียวแล้วเราก็มาตัดตามอย่างนี้
ครับ
หวีสร้างแบบเนี่ยหวีลงสองครั้งหวีขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็ตัดไปตามแบบที่เราเขียนไว้นั่นแหละ
ครับ
นะมันก็จะได้เป็นรองทรงต่ำ
ทำไมมันต้องหวีลงสองครั้งครับหวีเป็นสามได้ไหมครับ
แล้วแต่ถนัดครับ
หวีสี่หวีห้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับหวี turn ก็ได้ครับหวี
อ่าครับ
turn บน turn ล่างคือเออไปแล้วทีนี้ผม
ครับ จัดไปแล้วครับผม
<laughs>
<laughs> อีนางเอ้ย
มาเถอะมาน้องมา
<laughs> เดี๋ยวจะเป็นเพลงโคราชแล้วครับ
มาเถอะมาน้องมานะครับจะให้นาน้องมาคือรถไฟไปโคราชไปจอดสถานีหนองแมวหนองแมว
เออ เออ อยากฟังเพลง อยากฟังเพลงจากอาจารย์อ้อนร้องไปเรื่อยๆครับ
อืมอ่าได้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 
เพลงโคราชเลย
มาเถอะมาน้องมาจะให้นาน้องมาขึ้นรถไฟมาจากอุบลจะไปโคราชมาจอดสถานีหนองแมวโนนสูงเดียวอ่ะเนาะ
ครับ
ใช่ใช่เหรอเนาะ
ชัยยะชาจิชัยชัยยะชาจิชัย
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสรุปทีนี้ผมตัดให้ดูวิธีตัดแบบนี้ลองทรงต่ำกระเทินลองทรงต่ำเด็ก
ครับ ครับ
ขึ้นไปจากนี้มานี่สองสองเซนนะสองเซน
ลองทรงต่ำนะครับอัน ครับ
แล้วก็มาเก็บถามว่า
นี้มาสั่งรองทรงต่ำเลยนะเนี่ย
แล้วก็ถามว่าอาจารย์ทำไมมันจะเท่ากัน เราก็แบ่งพิชคณิตคือเละ
เผลอตัวเองเป็นอาจารย์อีกแล้วครับเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ครับอ่าเป็นครูครับเป็น
ขอโทษขอโทษขอโทษ เป็นครูทีนี้
ครูคนสอน
ชี้แนะให้ว่า
ชี้แนะชี้แนะไม่ได้สอน
ถ้าเราเอาความสูงนี่สำไหน ด้านคูณด้านมันจะโผล่ขึ้นไปเองมันระหว่างมุมหูกับมุมคิ้วเนี่ยนี่แล้วก็กะเอาว่าด้านคูณด้านให้มันเท่ากันก็เท่ากันแล้วครับความสูงเสร็จแล้วครับ
ด้านคูณด้านคูณยาวคูณสูงหรือเปล่า
ไม่ใช่สามเหลี่ยมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะแล้วผมก็กลายเป็น
เออไม่ไม่เกี่ยว
เป็นพวกไอ้
ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงเนาะ
ไอ้เล่นเละไอ้เล่นอะไรนะ
บางคนก็ถามผมว่าแล้วมันจะเท่ากันเนอะก็ผมก็ชี้แนะว่าไอ้ฐานสามเหลี่ยมคำนวณขึ้นไปข้างบนด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงมันก็เท่ากันหมดแหละครับ
<laughs> เป็น ไม่รู้บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะจุดนี้อาจารย์ลองไม่พูดคำนี้ลองพูดเป็นแบบอื่นให้คนเขาเข้าใจ
ครับ พูดเป็นแบบอื่นก็คือเฉียงสี่สิบห้าองศาสไลด์หวีขึ้นโดยที่ไม่ต้องกะ
ครับ
สไลด์หวีขึ้นไปโดยไม่ต้องกะโดยไม่ต้องแบบ
ครับ
ดูนะครับเนี่ยมันสไลด์ไปซ้ายขวาได้หมดเลยเห็นไหมครับ
อืมครับ
เห็นไหมครับ
อืม
เดี๋ยวมาสรุปอีกทีนึงว่าตอนนี้มัน
ครับ เอา เอามาอีกรอบครับเพลงโคราช
ชัยยาชัยชีชัยว่าเท่าแก่แล้ว
ชัยยะชจิชัย
ชัยยาชัยชีชัยเท่าแก่แล้วก็มันใหม่แก่ลำเท่าแล้วก็หายงามไอ้มันจะเคยงง มันมีแค่นี้แหละครับร้อนมัน
คือเขียนได้แค่นี้ใช่ไหมครับ
ต่อไปก็มีผู้หญิงมาลองแก่ครับ
อ่าอ่าครับ
ผู้หญิงมาลองกับดำปิดดำปีถ้าจันว่าลูกเขาดำไปเอาแป้งมาโปะจักแปดกระป๋องมันก็ไม่หายดำเป็นนี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับ
อืมมันเหมือนเพลงฉ่อยเนาะ
มันเป็นเพลงโคราชเพลงโคราชมันเป็นอย่างนี้ครับครับ
ที่ว่าเหน็บกันไปเหน็บกันอ่านี่เพลงโคราชเนาะ มันเป็นโคราชซิ่งหรือโคราชธรรมดาครับ
ที่นี่ มันเป็นโคราชพื้นบ้านสมัยโบราณนะครับ
อ๋ออันนี้สมัยโบราณ
แล้วมันก็แล้วแล้วผู้ชายก็ว่าผู้หญิงอีกแบบหนึ่งว่า
เวลามีงานนี่จะยืนกันแค่สองคนใช่ไหมอยู่ตรงกลางอะเนาะ
โอ้ ได้ครับ ครับได้อยู่ตรงกลางครับ
อ่าลองอยู่ตรงกลาง
แล้วแล้วมันมันก็ต่อไปอีกก่อนหนึ่งมันก็บอกว่า
แล้วไมโครโฟนส่วนมากที่เป็นอะไรนะที่มี ใหญ่
ไม้ใหญ่ๆมันห้อยห้อยไว้ตรง
ไม่ใหญ่ๆเส้นแล้วก็มีผ่าเป็นหลายๆสีอะนะ
นี่ นี่นี่ไม้ไมโครโฟนมันจะเป็นอย่างกันนี่
อ่า เป็นหอยๆแบบนั้นนะ
ที่นี่อีกคนหนึ่งผู้ชายมาก็มาลองว่าอ่ะแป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 ะกระดานไปมันก็นั่งนานหลายมันก็กระดานเปื่อนน่ะหมูเอ๋ยรูรูกระจิกกระดานไปว่ะ
ครับ <laughs> เข้าท่าเห็นบรรยากาศเก่าๆเลยนะครับ แต่เด็กรุ่นใหม่เขาฟังเป็นโคราชซิ่งกันเนาะ
เออใส่ดนตรีมันก็เป็นโคราชซิงนะครับ
อ่าโคราชซิ่งเนาะ
แต่ถ้าถ้าเองตัดผมนี่มาสรุปได้แล้วนี่ที่ว่าเขียน planning เขียนไดอะแกรมมาเนี่ยดูวิธีตัด
ครับ ครับ
เราหนึ่งเราเริ่มตัดไดอะแกรมนี่ตัดตามที่เราขึ้นไว้สองเส้น
ครับ ครับ
แล้วเราก็เก็บขาวนวลไปแล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่กึบอย่างนี้มันก็เป็นทรงรองทรงต่ำมาตัดตามไดอะแกรมเสร็จตาม
ครับ
planning เก็บ แล้วก็เอาตัวนี้มาเก็บนี่เก็บอย่างนี้กึบนั่นเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็เขาบริจาคมาถ้าผมไม่มีผมอยากได้ดีๆก็บริจาคให้ผมบ้างผมก็จะเป็นพระคุณสำหรับคนที่สนับสนุนแล้วก็ไม่ด่าผมด้วยนะครับ
ครับ ครับ <laughs> ด่าก็ไม่เป็นไรครับบริจาคมา
ด่าก็ยอมได้ครับบริจาคมาผมก็จะยินดีต้อนรับ
ครับ ถึงด่าก็จะยอมแหละครับผม <laughs> ที่ตอนละ
ครับ
ด่ามาเลยครับด่าแรงๆมาชอบครับเพราะว่าเราจะได้แก้ไข
เพราะว่า ชอบครับ มันเป็นการพัฒนาของผมครับ
ครับเป็นการพัฒนา
ผมก็ยินดีต้อนรับกับคนที่ด่าผมนั่นแหละ
ผมชอบ ผมไม่ชอบหรอกไอ้คนที่ไปเยินยอเพราะว่า
ไม่ชอบ
มันจริงๆมันก็หอมหวานนะเนาะ
มันหลงหลงตัวเองมาก
แต่เราจะไปหลงตัวเองตอนนี้อาจารย์อ้อนเริ่มหลงตัวเองแล้วนะครับเนี่ย
ต้องการให้เขาด่าผมอะครับ
ด่าไปเลยครับผม
ครับนี่วิธีตัดครับ
ขอให้ด่าเลย
ดูนะครับนี่ที่ที่ขึ้นแผนให้แล้วก็มาทำเสร็จ
คือคนไม่มีอะไรจริงๆนะครับเนี่ย
แล้วก็มาสรุปอย่างนี้นี่
ครับ
วิธี
เครื่องมือก็ไม่มีนะครับลำบากยากเย็นเหลือเกินเนี่ย
ไม่มี นี่ครับ
ถุงมือก็ไม่มี
ครับไม่มีสมัยผมตัดเนี่ยผมใช้ตัวอย่างนี้ครับเนี่ย ดูวิธีตัดของผม
ครับ
สมัยก่อน พอแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงาขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี